สบายดีพี่น้องเมื่อทุกคนพระเฝอกระเบาสิทธิ์เก่าพี่น้องเวลาเศร้าๆพี่น้องเ <c oughs> อาให้งานต่อเศร้าพี่น้องมาส่วนดิน,ม,น,ม,น,ม,นมา,นนมาทั้งอาทัา้ทงพอ่อทั้งพ่อแม่น้องสาวน้องสายพี่น้องมาส่วนดินที่ไปใช้ตินธาตุ ก่อเตีนถาดสีใหญ่าถาดออกมาไหมพี่น้อง,องของอ่้นข้างบ่เขย่อนมันแนวนี่ใช่ถ้าข้างรถเอานี่มัน,น,น,ใน,ในละโมนกระดอกส่วนอันดินอันนี้มันง่ายเน,ะน,ยนาเอนนนอะอันนี้ดินเพ,พิ่นโบราณหามโบราณหาอยู่ได้พี่น้องเอ้ย เอาที่ทางพอดินสายด่างถ่วม,มันทมทางเลยรุดออกมาไว้มันไปยากเลยเขาเอะไรกันมาตักเอาแล้วเนาะอันนี้ทางไปบัดส่องขอนนะ รถจะขาก็จะัวรถขาคนตกมือ <c oughs> อันว่าส่วนไหวเนี่ยเขาเดียวเต็มเลยวจะ่าบ่อึดก็ม่ได้บอกกุ๊บเกิดต้นไม้ มือกล้องเนมาทำในสวนจักบาทพี่น้องอเอ้ยสิเต็มลดเลยมือกล้องท่าเอาลงมือกล้องหนักชิแบงคนเดีวแบบเอาลงมาเป็นนายขุมเป็น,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 นสวนหมันก็จะได้สัขงขารนี่นนสวนหมันก็จะพี่น้องอเลยหยาเกล็กนี่ใน,นบุรีรัมย์เขาหยาเนาะ ต้นมันตาสังคีบบรนแบงพี่น้องอือหักอยู่บรนแบง,ง่จะคล้องคนอยู่บรนแบงอันนี้อยู่สวนวอยู่เศษหน่อยทางไปบ้านสะนักข์ติดกับแคมป์เศแ,แล้วนี่ยัง,งเหรอเฮ็ดยัง,งจะเฮ็ดได้ไงกุ๊กอันนี้ พักยาพักยาพักยาดีกับพ่อพักเสียนป้าพักเสียนพักเสียนป้าได้พี่น้องเด็ดเป็นหมาก,กพ่อหนิเด็ดมันเกย์แถวสวนหมัน ตัวพังเอเจยนพี่น้อยโนนข้มาได้ขนาดน้นำเสียวงเหียงพุทธาบ้านท่าเฮือนับพี่น้องบอลโค้งพูด มีแต่สวนขามสวนมันสวนอะไนพี่น้องผักเซนผักเบื้องนั่นนะแล้วต่อไปมันจะเป็นซองแหกไหมพี่น้องเซนหน่อยคางสายเห็นไหตกลงมาใส่เสยเซนใหญ่เซนจำพร มีแต่น้อห้องกระจ้านี่ยกแ่จะคล้องแบบโบมาเสียจมดเต็มรถเลยมาดินได้ทั้งใหม่พร้อมติดชายแกมขี้ตม

ม <laughs> ันแข็งดิบน,นะมันกคา้าง่ายคนนี้ย่างเอาบ่อปานี่ <laughs> เอาเมืนทีีเซียมนะค, <laughs> คนทางกัน เ็ดคุ้มเป็นยังไงพี่หน่องเลยพอพ้นตกดุนี่ยัเงเป็นเลิกเลิกลงเลยทางกับทางแดง มาไล่หมอพี่น้อยมาแก่งกับทขา cái <laughs> này ba phai lái thím nào nó mày nước mặn cả mà ba ba ta còn ของนาำนาแรงทำทันแล้วเพื่อ หอเล็กเนี้ยอเล็กหอบ้านหอดท้อปุตาเกิดปุตาการเติมเล็กน้อยแบบอินะรเพราะมันลักป่ายคนละคนทาแบบ หอแล้วเขาตั้างเวงเขาวัดป้าทางเขา,วาเวลาเสียวดินมาหลงหอแล้ว พ่อเป็นชุดเผือกใช่ไหมก็จะสินเไทยเป็นผู้ไทยมเป็นมือกล้องพีไง่ไหมเลยซีมาไซมองนี่แหละ

ไปเรื่นนงองฮอป้าเด็วลืมอะไรเนาะถ้าชุดดำมาเม็ดไนี้นะี่ <c oughs> นยเขาเสื้อชาวพนักชิคมนะฮะตากันเขาเสื้อแดงเขานี่ิบริสุทธิ์ลำเลอเขาเสื้อแดง อไดอไดเ่ม่ัเหยไปพ่อแ่ว่าจะแน่นเปนลงกูเลยงกเขาแล้วเขากตนนี้เรากรขันึ้นมานเาร,ร,มร,ราอยู่แลเราอะผู้ชีออกทางใด แค่นก็วอาอีกที่พสอวน้ซเถื่ออีกท่พูดปูจะบ่อนปูโหดบูเป็นปูนะปดกระลังคนอีกแลเขินลงเป็นนานแห้วไปออกมาเมื่อนันตีเป็นตะวันทุกขีรถบัตรงคอดว่ะเงี้ยงบอกเลยพยิมใช่ยิ้ยแพยบ่บ่เหี้ยงงี้งทุี่ร้จักกาก่เช็งรถคนี่ิวปูอ่ะ จากลืมลืมแล้วเมนไพลียววงกอนก็มีแวแขวเพิ่นพัดว่งเลยเดียวมันพันยิ้มบวแขววงเลยมย้าพัดว่าอนไอ้ผูยิ้มตอบนี่เพิ่นอายนั่งมุอยมุยัวทั้งวขาทัก่เสนอดปูยิ้มเต็มยิ้มอ้ายยิ้มตอบนี่เพื่อนหลอายแขวเลียเดี่ยวไอ้ปูพัมดแขวว่องมดมจแ่นมาแก่มาตรงแส่วน สีส้มปูนอะไรปะลงเยลยกำลังสีส้มปูนส้มหนึบถี่เอาเล็กไซ่กอนอล้วจังถี่จักน้อยเพิ่มมาปูนไว้เเป็นมัดเล็กเด phun gục kín mần mình lăm tất cả mọi thai tên ấy xài tên ấy xài tên ấy xài tên xài tên tôi xài tên xài tên ấy lấy tên ấy xài xài จากนอ้อยเทปูนใช่ส้มปูลแ,ลแล,วลว้วก็เทเมไหมั่เพืนเมื่อวานมันจะง่ายควางก้อนเนี่ยมาหมัดเถอะพี่เล็ากาใจนี่นี่อ้าว เมื่อเอสเวกแถวส้มปไปหนแล้วส้มปูนลยเฮ้ยวมอาปเล้ปูดส้มปูเล้วกเลยกับมระเป๋าส้มปูส้มปูเอาเทแล้วหนึ่งส่วนหน

กิ <c oughs> ีห uh mm ิว hmm. น้ำหิวมันจะนองนองอยูทางพนเพคันด้ปิเลยเฮาเดียเลยเด็กทปีสมปุ่ยยังสมปุ ปีสมปุ๋ยยกไม่เล่ไม่หอนมาใหย่งมากินขนมบ่มากินขนมหรือมาเห็ดเวียกมากินขนมไป กระเป๋าถี่เลยไปลงเรื่งแเครื่องหนึ่งเด็กสปูนี่เครื่องนึงเลยแลย้วแกะแกล้ว xin đẹp rồi ạ không cả họ khưng nên họ khưng Hãy subscribe nè Để không bỏ <laughs> uh, sì lên <laughs> <laughs> ีก็ไปสีแล้วค่ะสี่คนชมปูเนี yeah. ่ยนะสี่คนส้มแล้วเลยคาเดียวแล้วแล้วไป

อ้วนปัดเีลได้เอามาิันนี้ันเช็อนแ้่บอกออก้านีหยผ้าลยแล้วไปลเต็มเนอเ่ยปดแล้วไปลง Vaya, Pero...